สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวพ่อจะพากังฟูขึ้นไปไหว้พระหลวงพ่อพระใหญ่เลย ไป
อยากไปตีตรงนั้นก่อนจ้ะ
เอาอะไรนะ
ดูดิ
เฮ้ยอย่าพึ่งสิลูก มานี่ก่อน พาไป มาขึ้นไปไหว้พระขึ้นไป
เลย อู้ตีเมื่อกี้นี้เอง
ไหว้พระข้างบนลูกไป
ไหว้พระ
ไม่ใช่ไปขึ้นไปข้างบน
นั่นแหละ
ไปเร็ว ทางนี้ทางนี้
นี่คือเรือยักษ์นะ
ทางนี้
น้ำ รองเท้า
ถอดรองเท้าก่อน เฮ้ยอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะกังฟู
บน ข้างในด้วยเหรอ
ข้างในด้วย เหมือนพูดเหมือนกับไม่เคยอะไรจะเอาอะไร
อ่ะ อันนี้
โอ้ เอา3 ครั้งสิครับ โอ้ตั้งใจมาก เดี๋ยวรอพ่อก่อน
กล่องข้าวยักษ์
อะไรนะลูก
กล่องข้าวยักษ์
ของข้าวยักษ์ ดูซิไปดูซิ
นี่นั่นกันครับ เปิดรองเท้าไหม
ก็ถอดสิลูก
ถอดรองเท้าลูกถอดรองเท้า
ก่อนนะ นั่งจะ
อะไรกังฟู นี่ไงนี่ไง นี่ไงไปเร็ว
อะไร
นี่ไง นี่
พ่อทำอะไรอยู่ พ่อ
กังฟูก็ไปเอาสิ บั้งไฟอ่ะ
ฮะ
ไปเอาดิบั้งไฟอ่ะ
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่เห็นบั้งไฟไหม
ปุ๊นะก็ปุ๊ปุ๊
กังฟู
เห็นไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปยืนอยู่ตรงนี้ก่อน
จุดเลยเหรอ
อะไรนะลูก
จุดเลยเหรอ
กังฟูจำได้ไหมนี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
ปุ๊
ฮะ
ปุ๊
แต่คราวที่แล้วกังฟูบอกว่ามันเป็นระเบิดไม่ใช่เหรอลูก ฮะ
ก็วันอนุบาลหนึ่งไง
อะไรนะ
ก็ยังเป็นอนุบาลหนึ่ง
ตอนนั้นน่ะนะ
ใช่ ตืดตืดตืด
อ้าปากน้องอ่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
มาจุดพลุครับ
อะไรนะครับ
มาจุดพลุครับ
เมื่อ2 ปีที่แล้วเรามาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
เรามาจุดอะไรลูก
เรามาจุดพุครับ จะทำเหมือนบินกัน
จุดพุธครับ จุดพลุไม่ใช่จุดพุธ
เอาแบบง่ายๆทำไมมันเยอะแยะ มานี่เดี๋ยว วันนี้เราจะมา จุดบั้งไฟถวายหลวงพ่อพระใหญ่
ครับ มาเวลา
มาเดี๋ยวพ่อจะจุด
จะดูเล่น
ธูปให้
อยาก
เอามานี่กังฟู
จะจุดจัง
อย่าพึ่งเดี๋ยวพ่อจุดธูปก่อน มาเร็ว
ต้องจะจุดทดสอบ
หมูตั้งอย่าทำลูก
จะจุดทดสอบ
มันไกลเกินเดี๋ยวเอาไปแบบใกล้ๆ
จะไหม้มือไหมล่ะ
จะไม่มือกัน
เอามาให้พ่อเลยอย่าไปทิ้งนะ
นี่ไงมันมีตั้งหลายอัน
เอามานี่ มานี่มาพ่อจุดก่อนพ่อให้พ่อจุดก่อน
ครับ ให้หนูตั้งถือให้เหรอ
โอ้เหลืออีกไม่กี่อันเอง
เอาบังลมบังลม นั่งลงนั่งลง
ไม่อยากทำ
พ่อบอกว่าอย่าเพิ่งไง
อยากทดสอบ ตั้ง
ให้หนูตั้งทำอะไรจุดเหรอ
อ้าวนี่ไงอีกอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะ
มันมีสองอัน
ฮะ
มีสองอัน
ไหนนะมี2 อันก็2 อันไง
เอายางออกก่อน
เหรอ ไม่เป็นไรลองดู มีกี่ลูก มีกี่ลูก
ประมาณ1 2 3 7 8 9 ลูก
9 ลูก อ้าวแล้วถ้าเราจุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูกตรงนี้เป็นที่จุดใช่ไหม
ครับ
แล้วจะไม่โดนตาคนนั้นเหรอลูกเนี่ย ดูดิเนี่ย เขาจะไปอยู่อะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้นี่โอ้นี่
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
ตรงนี้
วิถี
วิธีกระสุน
บั้งไฟมันไปทางนี้อะลูก แล้วตาแกก็ไปยืนอยู่ตรงวิถีของมันด้วย
จุดเลย
กังฟูกลัวไหมลูก เอาเลยเหรอเดี๋ยว แสงมันไปทางนู้นใช่ไหมเดี๋ยวพ่อไปยืนอยู่อีกทางนี้ เดี๋ยวนะ มันย้อนแสงไหมแบบนี้ไม่ย้อนแสง พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วลบ
เอายัง
เอาแล้วนะ เดี๋ยวนะตุ้มเอาไอ้ตุ้มเอา
แม่ตรงไหน
เอาโอ้ตกใจอ่ะ
ไฟมัน
เอา โอ้อะไรเนี่ย
เอ้ยว่าตั้งกลัว
เอากลัวทำไมล่ะเอาใหม่นี้
ไม่
ตุ้มเอาตุ้มตุ้มตุ้ม
มันต้องกลัว
ไป ไม่ต้องกลัว
โอ
ดูเนี่ย
้ ตั้งกลัว
ไม่
อะไรแต่ยังก็ไม่เคยจุด
กระปุกกระปุกไปไกล
สั่นอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ๆ
อะไรเนี่ยอ่ะ
ยังเลย
โอ้โห
อัน
อ่ะเดี๋ยวพ่อจะทำให้ดู
ระวัง
อะไร
กลัวมะ ไม่มีจับ
ไปแล้ว นี่ไงไม่เห็นเป็นไรเลย แล้วมันจะร่วง อะไรแล้วมันจะร่วงลงมาตรงไหนเนี่ย
มองไม่เห็นหรอก
มันเล็กมาก
ลงน้ำหน่อย
ว่าไป
ว่าจะว่าไปมันไกลจะตายอยู่แล้ว
เอามาใส่อีกดิ ทีนี้ให้หมูตั้งนะทีนี้ แต่ยังก็ไม่เคยเนาะ
ไม่เคยอยู่ แล้ว8 ลูก ไปลูกนึงก็แสดงว่าเหลือ7 ลูก
อย่าปล่อยลงแรงลูกต้องปล่อยลงเบาๆ
ทำไมล่ะ
กังฟูจะจุดไหมเนี่ย
ไม่เอากลัวเอ้ยเอาไงก็ได้
ก็แค่ไปจิ้ม เอาใหม่ทีนี้เอาใหม่
ใกล้ๆเอา
มันก็ไม่ได้แบบจุดปุ๊บแตกปุ้มเลยอ่ะ
ก็ คือครูกี้เลย
ตั้งใจมากเลย
เอ้ยกาฟูออกเอ้ยกาฟูออกกาฟูออก
ตุ้ม โอ้อะไรเนี่ยมันยัง ติดเลย
ยังเลย
อะไรเนี่ย
ไม่สิ ถ้าจะได้ยินแล้ว อะไร
โอ้โห
ได้ยินแล้วกินนะ
อะไรลูกกังฟู
ก็
อะไร
ตกใจก็กรีด
กังฟูตกใจแล้วอะไรนะ
แล้วกรีด
กรี๊ดเลยเหรอลูก
ค่ะ
อ่ะเอาใส่เร็ว
มาตั้งอยู่ตรงกลางตรงนี้
ตรงกลางเลยเหรอลูก ไหน ผ่านมา2 ปีแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
ครั้งแรกตอนที่เรามาจุด หมูตั้งก็ไม่ได้กลัวขนาดนี้ไม่ใช่เหรอครับ ตุ้ม
เอ้ยพ่อนั่นแหละห้วยที่ทำให้ผมตั้งกวน
ตุ้ม
โอ้ยพ่อ โอ้ย
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
โอ้ย
อะไรเนี่ย
น่ากลัว
ไปจิ้ม
พ่อแล้ว
มันใช้เวลานานอยู่ลองจิ้มดูสิ
โอ้พ่อ
เพราะจะยืนอยู่ตรงนี้แหละ
บัวไปจิ้มเลย
ไม่เอาโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ย
กลางครัวไปจิ้มเลยลูก
อยู่ตรงไหน
ตรงนั้นลูก ไปจิ้มใส่ตรงสีเขียวๆอ่ะลูก จิ้มเลยครับจิ้มเลย จิ้มใส่ให้มันถูกสีเขียวๆมันไม่ระเบิดหรอกจิ้มก่อน
มันจะได้ยินเสียงไง
มันจะได้ยินเสียง
แม่ก็พูดก็กลัวอยู่
เฮ้ยกลัวทำไมเหรอจิ้ม เอาเถอะจิ้มเถอะ
จริงนะ
ครับ อีกนานอยู่อีกนานอยู่กว่ามัน จะไปอ่ะแต่ต้องจิ้มให้โดนก่อนจิ้มให้โดนก่อนลูก
ขอ
อะไรเนี่ย ลีลาจังอ่ะจิ้มไป
เดี๋ยว
ให้มันโดน
พ่อ
ให้มันโดนก่อนไม่ต้องกลัวขนาดนั้นหรอกพ่อก็ยืนอยู่ใกล้ๆอยู่
ไหนไม่เห็นเลย
ก็จิ้มอยู่ตรงปลายจิ้มให้ปลายมันจิ้มให้โดนถูกปลายถูกปลายดิลูก
หอมหน่อย
ตรงปลายตรงปลาย
ปลายตรงไหน
ปลายมันอะตรงปลายน่ะ ไปใกล้ๆเลย เห็นไหมตาคนนั้นยังไม่เป็นไรเลยเนี่ยรดน้ำต้นไม้เฉยเลย
เฮ้ย
เอาเร็วจิ้มไป
เฮ้ยหอมหน่อย
ให้พ่อพาทำเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อจับมือ ไม่จับมือ
พ่อแล้วพ่อก็ปล่อยนะ
จับมือนะ ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องวิ่งนะ
ไม่ต้องวิ่งนะ
ไม
มันใช้เวลานานอยู่เอาตาดูตาดูด้วย
่ ไม่เอา
เอาเลย เอาดูดิเนี่ย
พ่อห้ามหน่อย
จะกรี๊ดทำไม อ้าวทีนี้มาหมูตั้ง ทำไมอ่ะแต่ก่อนยังไม่กลัวเลย
ก็ว่าจะทำอ่ะ
มันไม่ขึ้นอันนั้นมันไหม้ไม่ไหม้
จะทำอีก
เขาเก็บมามั้ง
เก็บมาเสียบ
เอา ไม่
ทีนี้นะมาเร็วนะพ่อจะทำให้นะ กังฟูก็มาทำนะ
จะทำให้ดีๆเลย
ใช่ เอาเดี๋ยวนะแป๊บนึง ก็เอามาเสียบใส่ตรงนี้เสียบ
อย่าเลยนะอย่าปิ้วปุ้ง
นี่ นะ กังฟูมาจุดเอาปลายธูปเอาปลายธูปตรงนี้มาจี้ใส่ตรงปลายนะไม่ต้องรีบนะ
ข้างบนเหรอ
ตรงปลายตรงเนี้ยตรงปลายตรงนี้เนี่ยตรงปลายตรงนี้เนี่ยไม่ต้องรีบนะ แล้วก็ไม่ต้องวิ่งด้วย เอาจิ้มใส่
ต้องเราอยากวิ่งอ่ะมันพุ่งไปอ่ะ
อะไรนะลูก
มันพุ่งไปต้องวิ่ง
มันไม่พุ่งเร็วขนาดนั้นหรอก
เร็วสิ
ตรงจิ้มตรงปลายจิ้มตรงปลายลูกจิ้มไม่ถูกตรงปลาย
ทำให้ดี
แล้วค่อยทิ้งธูปแล้วก็ค่อยวิ่งก็ได้เอาจิ้มถูกตรงปลายก่อน
ทั้งคู่เลย
ตรงปลายนะ ตรงปลาย ตรงปลาย
ไหน ไม่โดนเลย
ก็ทำให้มันโดนดิโอ้ยไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้
เอาหน่อย
โอ้โห เอาให้มันโดนดี ให้มันดังชี้เอ้าอะไรจะตกใจทำไมเนี่ยยังไม่ได้
ก็ได้ยินเสียงพึ่งแบบนั้นน่ะ
เอาใหม่
แล้วก็พูดสั่นนะ
จะสั่นทำไมจับสองมือเลย จับสองมือเลย เข้าไปใกล้ๆกว่านี้ก็ยังได้เลย อะไรเนี่ย
โอ้ย
เอาให้มันโดนเอาให้มันโดน
มันไม่โดนเลย
เอ้ยก็เอาให้มันโดนดิ เอาให้มันโดนเลย
โดนแล้วเด้
มันไม่โดนถ้าโดนมันก็ดังแล้วดิ เออใกล้แล้วเอาใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง สมมุติว่าเราจะจุดระเบิดนั่นแหละ อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดเดียว ใกล้ละใกล้ละใกล้ละอีกนิดเดียว
ทำไมมันนานจัง
นานสิมันไม่โดนอ่ะ เอ้ยมา
มาแล้ว
<laughs> เห็นไหม
โห
เห็นไหมสนุกไหมแล้วจะวิ่งไปทำไมก็ยืนอยู่ตรงนี้ครับตรงปลายอ่ะเออตรงปลายนั่นแหละ
สนุก นี้ก็ได้เนี่ย ข้างล่างเหรอ
ครับ ตรงปลายข้างล่างเออนั่นแหละตรงปลายนั่นแหละ โอ้ย เออ โอ้อันนี้มันตรงเราแล้วเนี่ย
ไม่เห็น
ไปแล้ว ไปแล้ว เรื่องนี้ขึ้นตรงเอาดับ
อันอีกอันนึงก่อนเออ ยัง
ตกใจหมดเลย
<laughs> ตกใจได้เหรอ
ครับ
จะสั่นไปไหนเนี่ย
ทำหน่อยดิ
ไม่
เฮ้ย
ก็มัน
พี่มาทำหน่อย
มาเร็ว
มาทำหน่อย
เอา
รถมาหมูตั้ง
อ่ะจุด
เฮ้ย
ไฟไปเลยโห
บูม
ใกล้ละใกล้ละอีกนิดเดียว นั่นแหละ
มาถึง
พ่อครับ
ไม่ เพราะจะจุดเลยเนี่ยจุดแล้วก็ไปเลยเนี่ย
ได้
ไปแล้ว ตกใจหมดเลย โอ้โห
ตกใจเอง
พ่อได้ยินเสียงกรี๊ดกับวุ้ยไหม
ได้ยินครับโอเค
จะเป็นไง
ภารกิจนี้ เสร็จสมบูรณ์แล้วโดยอุ้ยกังหมูตั้งนี้แบบไม่ได้เรื่องเลย
เอาก็หมูตั้งกลัว
กลัวทำอะไรล่ะ
เอาหมูตั้งกลัว
ยัง ไม่เคยยังก็ไม่เคย จุดเลย
เอาก็หมูตั้งกลัว กลัว
โอ้โห
สั่งมาเลย
อันนั้นมันสั้นเกินไปไอ้ชนวนอันนั้นมันสั้นเกินไป
กังฟูอย่าไป กังฟูอย่า อ๋อเหรอกังฟูครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
แล้วเราจะ
จุดธูปถวายหลวงพ่อพระใหญ่เสร็จแล้ว แต่
ภารกิจ ทำสำเร็จแล้ว
ตอนนี้วัดกำลัง เหมือนกับพัฒนาไม่เหมือนเดิมผ่านไป2 ปีอ่ะ ส่วนป้าย จุดบั้งไฟถวายหลวงพ่อพระใหญ่เนี่ยมันจะมาติดอยู่ตรงต้นไม้แหละ ไอ้ตรงลานนั้นน่ะหายไปตรงลานนั้นก็อยู่ตรงเนี้ย มันไม่เหมือนคราวที่แล้วที่เรามาไงลูก แหละ เนี่ย ครับ เอากังฟูเราจะครับอันนี้เราจะมาลาแล้วทีนี้เรามาลาดีกว่ากังฟูเดี๋ยวเราจะลาแล้วเราจะต้องทำไงลูกกังฟูบอกว่าอะไรนะ
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะต้องที่ไหนตั้งกับกังฟูนะคะ
โอ้เก่งจังเลยเออบายบ๊ายบาย